สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn เกมเจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปดูอีกหนึ่งระบบนะครับผมเป็นระบบนับแต้มพลังนะครับ นับแต้มพลังโจมตีของเรานะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ulti ของเราจะแรงไม่แรงเนี่ยก็อยู่ที่ระบบนี้ล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่จะมาในช่วงเลเวลหนึ่งร้อยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า จัดไปฮะ วันนี้เราขอแนะนำร้าน Elasticshop บริการเติมเกม Undawn ราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตแน่นๆ พอให้บริการมามากกว่า สี่ ปี มีทีมงานแอดมินดูแลและ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการขายบัตร gift card ต่างๆ และบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย การันตีไม่มี refund แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นเกม Undawn เด็ดๆ รอเพื่อนๆอยู่ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องร้านนี้เลย Elasticshop ติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ตัวนับคะแนนที่ว่านี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยเนาะอันล่างสุดเลยนะครับ ก็ขอให้มันเป็นอันสุดท้ายเถอะนะครับสำหรับตัวอ่าเพิ่มพลังนะครับ ตัวนับคะแนนเนาะนะครับผม ไอตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องกันกับอ่า Ultimate Skill ของ ทักษะอาวุธหนักนะครับ คือในช่วงเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยทักษะอาวุธหนักเนี่ยคือเขาจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่มันเป็น skill นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผมที่เป็นอ่า passive skill นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็น อ่า skill แบบกดใช้นะครับ หรือว่า ultimate skill นะครับ เป็นท่าไม้ตายของทักษะอาวุธหนักนั้นๆนะครับ อย่างเช่นตัวผมนะครับ ผมเล่นตัว อ่าปืนกลนะครับ skill ของปืนกลนะครับ skill ของทักษะปืนกลเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะชาร์จนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไวแล้วก็จะ น่าจะอมตะชั่วคราวมั้งแล้วก็วิ่งไวนะครับ ซึ่งไอตัวทักษะ Ultimate Skill นี่แหละนะครับ ที่เราจะต้องอัปเกรดนะครับนะครับ การอัปเกรดตรงนี้เนี่ยนะครับ ปุ่มฝั่งขวาล่างเนี่ย ปุ่มสีเหลืองเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวนับคะแนนเนาะของระบบอันล่าสุดนะครับ อันใหม่สุดนะครับ ในช่วงเลเวลหนึ่งร้อยที่ผมได้พูดไปเมื่อช่วงต้นคลิปเมื่อกี้ ซึ่งการอัปเกรดนะครับ มันก็จะบวกความสามารถของ skill นะครับ เนี่ยเราสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้ Ultimate Skill ของเราเนี่ยมันอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับ ตรงข้างล่างนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะ มีค่าสถานะอะไรเพิ่มบ้างนะครับ ก็จะมี โล่นะครับ โล่เนี่ยจาก สามร้อยสี่สิบสาม ไป สามร้อยหกสิบสอง นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโล่ในช่วงที่แบบเราใช้ skill เนาะ แล้วก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไร ความรุนแรงของความเสียหายนะครับ ความรุนแรงดามง damage อะไรก็ว่าไปเนาะ ก็จะตีบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ สีเขียวเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราตีบวกมาค่ามาอีกเลเวลหนึ่งก็จะเป็น อ่าค่าพลังตรงนี้เนาะ แล้วก็มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเนี่ยสำคัญมากเลย ฝั่งขวานะครับ ขวาสุดเลยนะครับ ตรงเมาส์ผมเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับในการอัปเกรดนะครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขในการอัปเกรดเนี่ยก็จะต้องมีเลเวลตัวละครอยู่ที่หนึ่งร้อยสองขึ้น แล้วก็ อ่าวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยผมมีอยู่ห้าอันนะครับซึ่งมันจะต้องใช้เจ็ดสิบสามอันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเนาะเป็นตัวสมุดกระดาษอันนี้นะครับ มาดูกันว่าราคาของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคราคาของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพัน นะครับ เราจะต้องใช้เจ็ดสิบสามใช่ป่ะ เจ็ดสิบสาม คูณ สองพัน เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นแสนกว่าเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นก็ใช้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ บอกได้เลยว่าในช่วง patch level หนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ยจะใช้ทองเยอะมากเลยนะครับ ในจะเรื่องของการอัปเกรดโดรนอีกนะครับก็จะต้องใช้ทองอีกนะครับคือพยายามดองทองไว้นะช่วงนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยเพื่อนๆได้ใช้แน่นอนนะครับ นี่เลยนะเจ็ดสิบสามอันนะครับอันละ สองพัน น้ำตาจะไหลโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นช่วงเลเวลยี่สิบสี่นะที่ผมอัพอัพอัพตัวของ skill นี้มานะครับจริงๆเนี่ยนะครับภายในอ่า skill ultimate skill เนี่ยมันจะมี passive ย่อยอีกทีนึงนะครับก็จะเป็น skill พวกนี้เลยนะครับตามเมาส์ของผมมีหนึ่งมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้านะครับซึ่งเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ ตอนนี้ผมมีแต้มอัปเกรดอยู่สามอันนะครับ เห็นป่ะตรงเมาส์ผมเนี่ยนะครับอยู่ที่มุม มุมขวาบนเนี่ยนะครับผมมีแต้มอัปเกรดอยู่สามอันและผมก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะอัปเกรดอะไรนะครับตรงนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเรากดมาเขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะว่าอ่าตัวเนี้ยมันจะเน้นไปที่อะไรนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วแต่ตาม skill เนาะ เราอยากอัปเกรดอะไรอันนี้ก็จะเน้นไปที่การ heal นะครับ ในช่วงที่เราใช้ ulti นะครับ เวลาเราจะเอาตัวไหนเราก็ทำการอัปเกรด อย่างนี้นะครับ มันสามารถอัพได้ถึงห้าครั้งนะครับ เนี่ยเราสามารถอัพซ้ำก็ได้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งอันแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอัพเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ คือ ulti ของเขาเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะคือเราสามารถปรับใช้ปรับ ได้ตามใจชอบนะครับในแต่ละด่านในแต่ละกิจที่เราจะไปทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอ่าเราอยากอัปเกรดเราอยากเน้นอ่าไปทางอันอื่นนะครับเราก็สามารถกด reset ได้นะครับ อาจจะเน้นไปที่พยาบาลก็ได้นะครับพยาบาลอย่างเดียวนะสมมติว่าอันนี้เป็น skill พยาบาลเนาะเราก็เน้นมาที่พยาบาล นะครับเน้นอัพ skill พยาบาลนะครับ skill passive ของ ulti ของเขานะครับอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ชอบก็ reset ใหม่นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ไอตัวอัปเกรด skill อันนี้เนี่ยนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับที่ผมมีอยู่สามอันที่ผมอัพ skill พวกนี้ได้สามอันเนี่ย เราจะต้องใช้แลกด้วยนะครับ เนี่ยเรากดมาตรงนี้แล้วเราเหมือนจะต้องใช้ไอตัวนี้แลกมาด้วยนะ นะครับ ก็จะต้องใช้น่าจะต้องใช้สิบสี่อันนะถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับน่าจะต้องใช้ตัวนี้แลกนะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยราคาก็มาดูกันว่าแพงไหม ราคาก็อยู่ที่สี่สิบนะครับ อันนี้สี่สิบ สี่สิบ แล้วก็ไอตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ก็ สองหมื่น นะครับสำหรับอ่าร้านค้าโกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็นร้านค้า อันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ ซื้ออันนี้น่าจะดีกว่านะ เป็นซื้ออยู่ที่ตลาดนะครับ อยู่ที่ตลาดเขาขาย หนึ่งหมื่น กันนะครับ ก็ ซื้อให้ครบนะครับ ก็ซื้อให้ครบอ่าสิบสี่อันน่ะนะครับ แล้วก็กดแลกอันนี้มั้งนะครับ แล้วก็เราจะได้ไอตัว ไอตัวนี้มาอีกอันนึงนะครับ จากตอนนี้ผมมีสามอัน ผมก็อัปเกรดได้สามอันใช่ปะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ถ้าผมแลกไอตัวเมื่อกี้มาก็สามารถอัปเกรดได้อีกนะครับ เนี่ยตัวอัปเกรดนะครับ ใครมีเยอะๆเนี่ยก็อัพตันให้หมดเลยก็ได้เนาะนะครับ ใครมีตังใครมีทองเยอะๆ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่ค่อนข้าง เอาตรงๆนะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากเลยนะครับ คือมันมี skill แล้วก็มี อ่า passive ของ skill ulti อีกทีนึงอ่ะ คือมัน <laughs> พูดแล้วมันงงๆไงไม่รู้เนาะ <laughs> นะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับระบบอัปเกรดนะครับ ก็ ดองทองไว้เยอะๆเนาะนะครับ ในช่วงนี้เนาะ ก็เหลืออีกน่าจะประมาณสักหนึ่งเดือนใช่ปะ ตัวเกมจะมีการอัปเดต เลเวลหนึ่งร้อยเข้ามาสำหรับเซิร์ฟไทยก็พยายามดองทองไว้เยอะๆนะครับ สัก สองสาม เอ็ม ก็กำลังดีเนาะ พยายามฟาร์มของขายตอนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเก็บของเก็บวัตถุดิบไว้ craft โดรนนะ เพราะว่าโดรนเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน เราไม่ต้อง craft แล้วนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของกันสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ทางเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ได้มี อ่า ตู้ ไม่ใช่ตู้นะครับ เป็นกล่องกาชามาให้เราให้เราได้ลุ้นเนาะ ก็จะเป็นตัวของสุนัขนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีของแต่งอีกเยอะแยะมากมายเลย จริงๆเนี่ยของแต่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาอีกนะนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับ มีอีกเยอะมากเลยเซิร์ฟจีนตอนนี้ของแต่งนะครับ ของแต่งไม่ว่าจะเป็นพวกบ้านสุนัข อ่า เสื้อชุดสุนัขแมวอะไรก็แล้วแต่คือมีเยอะมากนะครับ แต่ของไทยเนี่ยตอนนี้ก็ อ่า มีแค่ตัวนี้นะครับ นี่มีอันนี้ด้วยนะครับ คืออะไรเอ่ย อ่า เตียงสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็มาลุ้นมาลุ้นกันได้เนาะหกสิบนะครับหกสิบคูปอง แล้วก็จะมีเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เนี่ยผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆอันนี้มากเลย อันนี้เนี่ยนะครับ น่าจะน่าจะถูกอกถูกใจ ใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ คือของทองเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็มีแต่ของดีๆนะครับ มีตัวของสุนัขนะครับ แล้วก็ อ่า พวกที่นอนสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า เตียงสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ นี่กล่องโบลูนชิปก็มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่า แกนนำกระแสไฟฟ้านะครับ ที่เอาไว้ล็อก ออฟนะครับ ก็ดีนะ ผมว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ในส่วนของอ่าสิ่งที่เรามาอัปเดตในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับสงสัยอะไรก็สามารถจะถามผมเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะ หากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ